เลขฝันฟัง
ครับผม
บ่าวศักดิ์
ครับผม
โอ้จะเป็นฝันแม่นคัก
อ๋อ
ฝันว่า
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับผมแล้วก็บ่าวศักดิ์คักอโรจแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมนะครับผมที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ชมทางช่อง YouTube นะครับผมวันนี้นะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะครับผมสามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมวันนี้ผมเดินทางนะครับผมมาที่วัดป่า นะครับผมเพื่อมาตามนะครับแนวทางเลขความฝัน นะครับของหลวงตาวัดป่านะครับท่านผู้ชม ที่ทุกท่านรอคอยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขความฝันของหลวงตานะครับผมว่าโค้งสุดท้ายหลวงตาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือว่ามี ความฝันหรือว่าตัวเลขยังเป็นตัวเดิมนะครับผมแนวทางงวดนี้นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอกำลังใจจาก เอฟ ซี คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องแฟนเพจให้ด้วยเด้อนะครับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโลดแฟนเพจนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชม อ่ะชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนเอ่ยนะครับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกด้วยเด้อนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะไปตามความฝันนะครับผมของหลวงตานะครับ มาดูกันว่าหลวงตาจะ ฝันได้ตัวไหนบ้างครับผมงวดนี้นะครับแนวทาง วันนี้เราเดินทางไกลนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดินทางหามาหาหลวงตานะครับประมาณ เกือบสองร้อยกิโลได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเด้อนะครับผมกับ หวยสัญจรงวดนี้นะครับผมประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดชัยนาทนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเรารอหลวงตา แป๊บหนึ่งนะครับผม
บัดนี้
นมัสการเด้อครับหลวงตานะครับผมแทน
ตาอ่ะเจริญพร
บัดนี้จะให้แนวทาง
อายุเย็นเป็นสุข
เอ่อขนมขนมลาวนำเด้อ
ทาง
มื้ออื่น
บ่าวศักดิ์
ว้าว
ทาง มา
ตามลาว
เอฟ ซี บอกว่าตามโค้งสุดท้ายหลวงตาวัดป่าให้หน่อยนะครับผม
มีผู้ติดตามหลายบ่มีคนถือนำอยู่บ่
โอ้ยมี เอฟ ซี มันมีสูงมีหลังหลวงตาตัวละ
แต่ว่าหลวงปู่ขันว่าเรื่องเลขหลวงปู่ขันว่าน้ำหลวงปู่เขียนไว้นี่ขันผู้ใดบ่ขันผู้ใดติดตามหลวงปู่น่ะบ่ทนรวยเอาดอก
อืม
นะบ่ทนรวย
ครับผม
แต่ว่าเลขหลวงปู่ ตั้งแต่มาอยู่นี่บ่พลาดจักงวด
อืม
แต่ว่าเลขสามตัวแค่นี้เลขฝันฟัง
ครับผม
บ่าวศักดิ์
ครับผม
โอ้จะเป็นฝันแม่นคัก
อ๋อ
ฝันว่า ฝันบ่หลายดอกวันนี้ฝันสองเทื่อ
ครับผม อืมโอ้พอใจหลวงตาว่าฝันปุ๊บฝ่าห้องใจเลย
ฝันว่าไป ไปไสดอกก็ไปบ่ไกลดอกไปผู้นี้ไปเห็น
อืม
อันมักหูดเฮานะ
บักกูด
มักกูดนะมักกูดบักหูดนั่นล่ะ
อ๋อ ครับผม
ดกดกว่าซั่น
ครับหลวงตา
มักหูดนั่นดกว่าซั่น มันนี่ก็เลยว่า พาดมักหูดมันลงกูอยากได้ไปดองเด้ว่าซั่นเถาะ
<laughs>
ว่า เฮ็ดจังได๋สิได้ไปดองไผน้อญาติโยมบ่ย่างมามาขึ้นมาขูดต้นนี้ให้แน่นะว่าซั่น
อืม
อยู่ บ่มีคนมา
ครับ
ห่วยบ่มีคนหน้ากูอยากได้แห้งขึ้นเอาเจ้าของในบาสัก
ครับผม
ขึ้นเอาเลยต้นมะฮูดบักใหญ่นึง
อืม
ปืนไปบัดนี้ก็ทิ่มมะฮูดลง ก้องแกงเพลงผัดแม่มาเก็บบัด
อ๋อ
แม่ผู้ตายไปน่ะมาเก็บ
อ๋อ
ทิ่มลงมาหลายๆลูกเอ้ยแม่มาแล้วบ่ต้อง
อืม
บ่ต้องให้คนอื่นมาดอกแม่มาก็ได้ดอกว่าซั่น
ครับผม
อาดมันคือคักขึ้นมาว่าฝันเนี่ยนี่แต่ว่าขันฝันเห็นแม่มันได้ในเลขสูงขนาดไหน เพราะว่าแม่มันอายุหลาย
อืม
บัดนี้ฝันเห็นแม่ผู้เดียวทุเทือฝันเห็นแม่ก็พอ
อ๋อ
อ่า
อืม
บัดนี้ครับ ทิมมังคูดลงโอ้ได้หลายแล้วละลูกละมอมพุ่นละ
อืม
มอมลงลงแม่เก็บให้ได้หลายแล้ว ก็ลงมา ก็แค่นั้นล่ะ ฝัน
อืม
เหมือนเนี่ยได้แค่นั้น
ไม่ได้เก็บบักบักบัก
เก็บบักกูด
บักคูดบักบักคูดเท่าหน้า
อืม
บ้านเฮาเอิ้นบักหูดเนาะเนาะบักหูดหรือบักกูด
ครับ บักหูดกกูดก็ได้
บักกูดเนาะ
ครับ
อ่ะหลวงปู่ย่างไปมันหลายก็หลวงปู่ว่าโอ้แนวคนเฮ็ดยาสมุนไพรเนาะหลวงปู่เห็นหมากใหม่หรืออิหยังก็แล้วแต่
อืม
อ่า หากใหม่หากหวานหากยาก็ไปขุดมาดองมาเฮ็ดเป็นยาลูกกรแจกญาติโยม
ครับ
อ่าคิดว่าเฮ็ดไว้ได้หลายแต่แจกญาติโยมยามเข้าพรรษาโยมมาปฏิบัติธรรม คิดว่า
อืม
มานี่ก็ พอแต่ฝันแล้วบัด ก็มาว่าเอ๊ะคือฝัน วันนี้สิเลขจังไดก็ออกอัน ออกหนึ่งเก้าศูนย์เท่ๆแน่นอนว่าซั่นเลขเล่านะ
อืม ครับผม
พอดีเลขเล่าก็ออก มาก็พอดีไปซื้อเก้าศูนย์ยี่สิบบาท
อืม
ออกอีดี
ออกเก้าศูนย์
อืม
ยี่สิบบาทหมู่ว่านนี่ก็เลขเล่าอีกวะเลขมันนั่งคือเก่าเราซื้อมันหนึ่งเก่า
หนึ่งเก้า
ออกหนึ่งเก่า
อืม <laughs>
เจ้าล่อมือทีโอ
เออ
้
มาทาน
คักเลย บัดนี้ก็ ไปได้มันไปไกลได้บัดนี้
ครับ
ไปไกล ไปตัวนี้ฝันเมื่อคืนบัดนี้
ครับผม
ฝันเมื่อคืน
ฝันวันพระบ่
ฝันวันพระพร้อมจ้ะ
เออฝันวันพระได้บัด
อืม
ฝันว่าไป โอ้ไปไกลเว้ย ขึ้นเขาภูเขาเขาเขาเหวเขาน้ำไปพอมิจะน้ำไปลอยน้ำลอยหยัง
อืม
โอ้ ไปบัด ไปไปเห็นพระ ปัดปรากฏว่าหลวงปู่ได้ซิกได้บัดนี้
อืม
ซิก
ครับ
หัว ไปพอหลวงปู่นึงเอ้าคือซิกเหรอคุณว่า
อืม
โอ้ยผมซิกแล้วล่ะครับว่าซั่น ว่ามาบวชไหมเพิ่นว่า
<chuckles>
อ๋อบวชไหมบวชไหมเพิ่นว่า
ครับ
อ่าทางอาจารย์นั่นซิกแค่หยังเราคนดังแล้วหายเพิ่นว่า
อ๋อ
จังไดล่ะซิกเพิ่นว่าจังค่อยอยากซิกจักดียังว่าผมอยากซิกผมเลยซิกบ่มาสิบวชให้ใหม่
ครับ
โอ้
ครับ
เพิ่นก็ไปหาหยังมาบวชใหม่ได้บัดนี้
บวชมาอีก
เออ
อืม
บวชใหม่ฝันเกี่ยวกับพระนี่พระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดได้เบาสัก
ค่ะ
อืม
เนี่ย หลวงปู่เคยฝันทีหนึ่งโยมถือ ยังหลายเลยแต่อยู่
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม
แต่อยู่ราศี
ครับผม
อันโมเมนต์หลวงปู่ฝันหรอกโยมมา
โยมมา
มาหาหลวงปู่อยู่ราศีสมัยสองพันห้าร้อย
ครับ อืม
สองพันห้าร้อย
ครับผม
มันมาโยม ช่วงนั้นมันดังเนาะดังเรื่องเลขอะหลวงปู่อยู่
ครับ
หลวงปู่โอ้จะเป็นผมจังได้จังฝันเห็นแต่พระเพิ่นว่า เห็นพระญาน้ำก้นใกล้หลายเพิ่นว่าซั่น
อืม
อัน มันสิเลขมันสิมีจังไหนหลวงปู่ว่า อันฝันเห็นพระโยมเจ้าว่าพระ ถือศีลหลายปานใด
อืม
บ่ฮู้แล้วครับเราว่าพระไอ้โยมคนนั้นโยมคนไทยนะ
อืม
คันบ่ฮู้ หลวงปู่สิบอก
ครับ
พระนี่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม
เลขนี่ขันแม่นเจ้าฝันแม่น ขันแม่นเจ้าฝันแม่นหลวงปู่ว่า เลขมันสิออก ศูนย์สองเจ็ดได้ว่าซั่น
อืม
เอาก็ไปซื้อพันหนึ่งพันคูณพัน เขาซื้อศูนย์สองเจ็ดพันคูณพันเขาก็ซื้อสองเจ็ดพัน ถือพัน
อืม โอ้
โอ้ ก็ได้
เขาถือพันหนึ่ง นั่นแหละ
โอ้ ย
ทำไมนะบัดนี้บัดนี้หลวงปู่มาฝันเห็นเองได้เห็นฝา
ครับ
ฝันว่าไปไกลไปกับพอดีไป ไปไกลนี่ล่ะไปเขา ป่าเขา หลายๆมองล่ะลอยน้ำขึ้นเขาลอดเขาลอดหยังไป
ครับ อืม
คนแลนกดหลวงปู่ว่ามาทั้งนี้ทั้งนี้ โยมไปนำเดี๋ยวแต่หลวงปู่สิพาไปว่าซั่น
อืม ครับ
ไอ้บัดนี้ก็ไปพ่อวัด ปรากฏว่าเจ้าของนี่ซิกได้บัดนี้
โอ้
ทั้งพระองค์นั้นเพิ่นว่าเอ้าคือสิกเหรออาจารย์ใหญ่เพิ่นว่า
อืม
ห่วยสิกคือบ่เว้าสู่กันฟังเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้เว้าแล้วยังว่าผมอยากสิกโอ้
ครับ
คนดังปานนี้ยังสิกอยู่เนาะเพิ่นว่า
อืม
บวชใหม่เนาะเพิ่นว่าสิบวชให้เพิ่นว่า
ครับ
ก็ว่าไปหาก็ว่าได้บวช
อืม
มันนี่เลขมันสิออกคันมันออกมันสิออกศูนย์สองเจ็ดเด้ว่าซั่น
ศูนย์สองเจ็ดเพราะว่า
อืม
เออ
ถือศีลเท่าใดก็
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
สองร้อยยี่สิบเจ็ดอ๋อ
สองร้อยยี่สิบ
มาลองเขียนมึงไว้บางที
เอาเขียนไว้เบิ่ง
คันซื้อก็ซื้อศูนย์ สองเจ็ด
อืม ครับ
แต่ว่ามัน มันอยู่ในเลขนั่นอยู่นั่นเด้
อืม
นั่น
แม่นอยู่อยู่ในเลขทูป
มันอยู่ในเลขหลักหลักหลักเลขงวดนี่แหละ
อืม
อ่า มันอยู่ในเลขหลักนี่มันมันบ่อยู่ตั้งแต่นี่ที่นี่มันออกเลขลาวไปแล้วบาสักมันสิ
อืม
ออกเลขคันมันออกเลขไงมันก็ออกสิเด้ ฝันว่าแม่แม่มาเก็บบักหูนมันก็ออกไปแล้วทั้งสอง
ครับ
คือว่าก็สิเขียนไว้นะเนาะก็ยังดี
ออกถือทั้งสอง
แม่นเขียนไว้ในเลขแทนเลย
อ่า นะ
เพราะว่า
มือขึ้นน้องบูเพิ่นถือสามสิบบาท
นะเห็นบ่
ผู้ในวัด
<laughs>
โยมถือแซวสาโลด
อืม
ถือแซวสาเห็นหลวงปู่ว่าหลวงปู่ จังไดเลขใหญ่ บ่อยไปเอาที่ก็เขียนนั่นนี่ให้โยมหมดทุกคน
อืม
เขียนจังซี่น่ะผู้ใดก็ว่าหลวงปู่ว่าคันอยากถือเลขหลวงปู่นี่เลขสามสามโต
ครับ
คิดแล้วเป็นหกโตคิดเอาคันหมู่เจ้าจะได้ตัวใดเด่นๆกับเบิ่งในนี่ ว่าสัตว์ถือแน่นอน
อืม อืม
เพราะว่ามันหลวงปู่เฮ็ดมาบ่เคยผ่านจักเทื่อ
ถ้าฝันแนวนี้ว่าติหลวง
เออ
ตา
อันฝันในนี่เลขมันสูงมันก็ออกเลขเล่าหรอมันสิออกอยู่บ่เลขใหญ่
ออกคือเก่าครับ
จังใดก็ออกให้ญาติโยมฟังเด้อ
ยัง ครับผม
ถือไปให้เขาเบิ่งอัน
อืม
เนี่ย
สิเขียนใหม่
ถือไปให้ญาติโยมเบิ่ง
คือ
แล้วก็
ฝันว่าสิกจะได้บวช
ฝันว่าสิกจะได้บวช
ฝันว่าได้สิกอาจารย์นั่นว่าเอ้าเป็นหยังคือสิกหรอพระ
อืม
คนดังเลยหายจังไดยังสิกเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าได้สิก บัดนี้เพิ่นว่ามามามาบวชไหมบวชไหม
อ่า
บวชให้ไหม บัดนี้เพิ่นก็บวชให้ก็ว่าได้บวช
เพราะว่าได้บวชมาอีก
เออ
อืม
มันก็เมสันว่าได้บวชมันนี่คันเลขมันก็สิออก ศูนย์สองเจ็ดคือแต่กี้คือโยมฝันตัว คันมันออกไป
อืม
ก็ได้เขียนเขียนตัวใดก็
มันก็ถือพอดีนะ
เขียนตัวนี้ก่อนเขียนล่างตัวนี้แล้วกันเอา
อ่า นั่นน่ะ
เลขในแบบแล้วกัน
มานี่ ขันหลวงปู่ซื้อ หลวงปู่สิซื้ออันเจ็ดหกสามไหน
อืม
อันหลวงปู่ซื้อ
หมายความว่าต้นนี้นี่คือเป็นเลขไอ้
เลขเลขแบบ
เลขเลขตัวอย่างมันนะ
เลขตัวอย่างคือให้ เอฟ ซี เพิ่นจับใส่เองนำ
เออให้เขาจับใส่บ่หลายดอก
อืม
แต่ว่าหลวงปู่จับให้อันเจ็ดหกสาม
อืม
อ่าหลวงปู่จับให้ได้แค่เจ็ดหกสามนอกนั้นให้โยมเขาเจ้าไป พิจารณาเอาเองบ่าวศักดิ์
ครับผม
เออโยมกับฟังความฝันหลวงปู่นี่
อืม
แม่นคักในฝัน
ครับ
หลวงปู่นี่
กับกับกับอิหยังก็สินอิหยังก็เท่าไหร่ก็สองร้อย
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดซื้อศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ดนะ
เออ
ศูนย์สองเจ็ด
เพราะว่ามันถือมาแล้วเท่าหนึ่ง
มันเคยออกแม่นบ่คะคัน
อืม
มันออกมาโยมฝันโมเมนต์หลวงปู่ฝันบัดนี้หลวงปู่ฝัน
ฝันว่าจัง ค่ะ
อืม ครับ
ฝันว่าได้ซิก
ค่ะ
ครับผม
ฝันว่าได้ซิกแล้วพระเขาบวชให้หลวงปู่ใหม่
อ๋อ
หลวงปู่ก็บวชใหม่
ก็สามารถได้ถือศีลใหม่ก็คือ
เออบวชใหม่ว่าได้บวชมันก็สิ มันก็สิขันมันออกมันก็มันบ่ออกไกลมันก็สิออกศูนย์สองเจ็ดทนตัว
อืม อ๋อ
มันตัวนี้ถ้าเราสิเขียนเอาบ่นี่
อันอันนั้นเลขเล่าก็เขียนไปว่าหลวงปู่ฝันจังซี่ล่ะฝันว่า
เดี๋ยวนะ
ฝันว่าขึ้นเก็บบักฮูด
เก็บประกวด
เก็บบักกูด อ่าฝันว่า ย่างไปพ่อบักกูดหลายก็เลยอยากได้บักกูดก็เลยว่า
อืม ครับ
โอ้ยไปนอญาติโยมก็บ่ย่างมาบ่ ที่มันอยากได้บักกูดเด้
อืม
หาโยมมากบ่มีเลยขึ้นเองเจ้าของไหน
ครับ
ขึ้นไปก็ทิ่มลงมาก้องเก่งเพ่งบัดนี้แม่มา
อืม
แม่มาเก็บลูก ทิ่มลงมาหลายๆลูกมอมเพิ่นว่าแม่น่ะ
อ่า
พอแต่ฝันจังซี่แล้วก็มาเลขจะได้มันก็ออกเก้าศูนย์โว้ย
<laughs>
ถืออีหลีออกเก้าศูนย์เลขลาวมืองวดน่ะงวด
เออคือ
อืม
วันผ่านมา
ค่ะ
ครับผม
วันวันวงหนึ่งมันออกวันหยังมือผ่านมาเมื่อวาน
วันพุธ
เออ มื้อนี้วันพฤหัส
วันพฤหัส
ครับผม
เออออกวันพุธออกหนึ่งเก้านั่นเห็นหมดนั่น
อืม
ค่ะ
ออกไปทั้งสองเทื่อแล้ว ก็
เก้าศูนย์ก็ออกไปแล้วเนาะเก้าศูนย์ก็ออกไปงวด
เออเก้าศูนย์ออกแล้วหนึ่งเก้าออก เห็นบ่หลวงปู่ฝันว่าเด็กน้อยเขามาหานั่น
อืม
เลขเล่าหลวงปู่ก็ซื้อสองหนึ่งเห็นบ่ออกสองหนึ่ง
ครับผม
อ่ะ จะว่าแม่นครับบัดนี้ฝันเห็นแม่อีกมันก็สิมันมาออกเลขเล่าแต่หลวงปู่ว่าเอ้ามันสิ
อ่า
ออกเลขเล่าแล้วมันสิออกเลขไงกับเลขเล่ามันบ่เกี่ยวกันหน้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมออกคือเก่าหลวงตา
แล้วมันก็ออกได้อีกคือ
คัน
มันเดี๋ยว
เก่า
คันเลขบ่บ่อยู่ในสูตรนี่ คันมาออกศูนย์สองเจ็ด มันก็สิออกหนึ่งเก้าศูนย์ในบ่าวศักดิ์
อืม
แล้วก็ศูนย์
เออ
ครับ
คันคันโมมีในสูตรนี่ได้
มันบ่มีในสูตร
ค่ะ
เออแต่ว่าหลวงปู่นั่นบ่เชื่อหลวงปู่นี่เชื่อในสูตร
อืม
อันนี้สุด
เชื่อที่สุดคือเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
พอสูตรสูตรสูตรนั่งสมาธิได้บ่าวศักดิ์บ่แม่นว่า
อ๋อ
สูตร
แต่ว่าคือหลวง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 ปู่ให้จับจับให้นี่คือเจ็ดหกสาม
เออนี่หลวงปู่จัดให้จัด
จับให้
อืม
ให้ประตูเดียว
เออ
ประตูเดียวเลย
เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามได้ได้เลขสูตรนี่คือ
อืม
เออในสูตรเออ
หกตัวนี่เนาะ
เลขหกตัวเลขสูตรของหลวงตา
เออ
เออเลขเลขสูตร เพราะว่าแม่นสิฝันจังไดหลวงปู่ก็ยังเชื่อสูตรอยู่
ยังเอาเอาสูตรเป็นหลักอยู่เนาะครับเนาะ
สูตรเป็นหลักเพราะวันบ่พลาดนะ
อืม ครับผม
เพราะว่าสูตรนั้นมันบ่พลาด กับความฝันนี่คันมันผู้ตีเนาะ
ครับ
ผู้นักตีความฝันนี่คือหลวงปู่ฝันนี่ว่า
อืม
ว่าว่าถือโลดล่ะ แต่ว่ามือแรกนี่มือแรกนี่เป็นมือตัดสิน
อืม
ค่ะ
ครับ
หลวงปู่
ตัดสิน
เออมือนี้วันพระเป็นบ่
วันพระแม่นเลย
ครับผม
นั่นวันพระคอยบ่ฮู้ว่าเจ้าบ่ฮู้หลวงปู่บ่ฮู้ว่าวันพระได้บ่าวศักดิ์
อื
<laughs>
เออ
มครับ
ลงมือลง
หลวงปู่บ่ฮู้ว่าวันพระบัดนี้ กำลังสิเอาบาตรไป บ่มื้อละเอาบาตรมาหยังหลวงปู่ไปมื้อนี้วันพระโตยหลวงพระจะได้เขามนต์ไปกินข้าว ไปสิมาห่วยแม่นบ่ว่าซั่น
<laughs>
บ่ฮู้วันพระในขนาด
อืม
มันงานมันหลายเบาสักก็ลงหน้าลงหลัง
ครับผม
เออ งานมันหลายก็เลยลงหน้าลงหลัง
ตั้งแต่พระตั้งแต่พระก็ยังหลงวันพระ
เออ
หลวงตาเรางานหลายช่วงนี้
<laughs>
งานหลายแล้วก็ ความฝันก็มีแค่นี้ได้บ่สัก
ครับมีเอฟซีมี
ฝันหน่อยๆ
เอฟ ซี ฝากถามอยู่ว่าหลวงตานี่อายุจักปีครับ
อายุ แปดสิบสามปี
แปดสิบสาม
อายุแปดสิบสามปี
อายุแปดสิบสาม
อืม เคยมี เอฟ ซี โทรมาถามผมอยู่นะครับผมผมก็เลยตอบบ่ได้
เออถามคะแนนกับบ่ว่าหลวงปู่เพิ่นสิลาดนั่นเพิ่นบ้าไว้
แม่นครับผม
เออบอกอัน เอฟ ซี ในหาผู้เพิ่นได้
ครับ
ได้หาเพิ่นมีจิตศรัทธา
แม่นครับอยากร่วมสร้างนำกัน
ว่าแล้วงานแล้วการหลวงปู่จังสิเฮ็ดว่า หาญาติโยมผู้ใดมีจิตศรัทธาซื้อของมาไหว้
อืม
ซื้อมักสมมักหยังซื้อสมของทุกอย่างละของเส้นบายธูปเทียนอีหยัง
ครับผม
มาร่วมกับชาวบ้านเขา
อืม
หลวงปู่สิบอกชาวบ้านเขาอยู่แต่บ่ท่านบอกเราคิดไว้
คิดไว้
เพราะว่าหลวงปู่บาไว้นะ หลวงปู่บาไว้แต่มือแรกเลยแต่มือมาอยู่เลย
อ๋อ ครับ ครับ
ว่าท่านหลวงปู่กลับมาแล้วขอให้อันคุณพ่อทำนี่คุณแม่จิ้มนี่ให้ลูกถือเลขตลอดเด้อถือตลอดบัดนี้เลขก็เพิ่งมาได้อยู่นี่ได้นี่
อืม ครับผม
แต่กี้บ่ได้คันใดแต่กี้แล้วโอ้ยแม่นดังครับ
อืม
เพิ่งมาได้
ครับ
อ่า เลขเลขงวดนี้นั่งก็เลขสองแลนที่ที่ที่ลีมายุดปัด
อืม
นะมันก็มีอย่างสิ
ครับผม
แต่ละสูตรมันบ่คือกันไหนมันสิเปลี่ยน
ครับ
อืม หลวงปู่จะเก็บไว้เลยหลวงปู่จะซื้อสมุดมาเก็บ
อืม
ไว้ตั้งแต่มือมาอยู่เลย
ครับผม
แต่มือมาอยู่ เก็บสูตรไว้
เก็บสูตรไว้
ว่ามันสิออกจังไดมันบ่ทันผิดพ่อเถื่อ มีฉะนั้นแม่นฝันจังไดก็บ่ทิ่มสูตร
อืม บ่ทิมสูตร
เพราะว่าสูตรนี่มันสูตรนั่ง
ครับผม
อ่าสูตรนั่งสมาธิเขาสินั่งปั๊บ บ่พอยี่สิบนาทีดอก
อืม
เลขนี่ต้องตกลงมาทั้งบนเลยเด้
ครับ
อ่า ยามได้ก็ยามนั่งปั๊บนี่บ่โดนมันก็สิตกลงมาเลย
โอ้
เออเลขสองนี่ก็ตกลงมาตกไง
ครับ
ตกมาปั๊บก็หันไปทางขวา
อืม
หันไปทางขวาหันไปทางขวามันก็สิมีสองมีสามมีสี่มีห้ามันเลยกลายเป็นเลขหกตัว
อืม
แต่ว่าเลขสามตัวละแต่มันมันเป็นเลขหกตัว
อ๋อ ครับผม
บาทนี่ อันที่จับมานี่ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันออกคุ้มนี่เด้อ
อืม
นอกนั้นออกมาหมดแล้ว
ครับผม
ในสูตรมันยังบ่ทันออกอยู่บาซักมีฉะนั้นหลวงปู่ยังว่าสิเน้นให้เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสาม
นี่ยังยังนี่บ่ทันออก นี่เจ็ดหกสามนี่บ่ทันออก
อืม ครับผม
นี่นี่ออกมาหมดนี่
อืม
นี่ก็ออกนี่ก็ออกนี่ก็ออก นี่
ครับผม
ยังอยู่อย่างเดียวเจ็ดหกสาม
อืม
มานี่หกแทนเก่าอ่ะซื้อเจ็ดเก้าสามน้ำไหน
ครับผม
อันนอนน้ำผู้เป็นมวยเนาะ
ครับผม
อันว่านักล่าเลขหน้าล่าหน้าเลขพวกนักเสียงเลข
อืม
ไผสิมาดังแต่ใสกะสาง
ค่ะ
ครับ
ขันโมมีในเลขหลวงปู่นี่อย่าไปอย่าไปฝัน
เราอยู่นี่คือหลวงตานี่เสื้อเหล็กสูตร
เสียลูกเลขสูตรเพราะเลขตัวนี้มันเลขสมาธิ
เนี่ย
อืม
เลขเนี่ยบ่ได้เป็นเลขมาแต่ทางไหนเลขมันสิมีมาตัวเดียวแต่ละงวดเลย
อืม
พอตั้งออกมือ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 อื่นมือฮื้อนี่พอจะออกปั๊บแม่นบ่
ครับ
จ้ะ
หลวงปู่สิมาสวดมนต์สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่บางครั้งเขาก็สิมามือแรกเลย
อืม ครับ
บางครั้งเขาบ่มา มันลอยมาเลยใด
อืม
ลอยมาเลยลอยมาเลยก็มาหมุนอยู่ มาเขียนเป็นเด็กสองปั๊บมันก็หมุนไปทางขวามือ
อืม อืม
หมุนไปขวามือหมุนไปมันก็สิมีสามมันสมมติว่ามันตั้งสองน่ะเห็นบ่นะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งสองมันหมุนไป ก็มีสามมีสี่
ครับผม
อ่า มันสิหมุนไป
เดี๋ยวผมสรุปเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน นี่เด้อครับเด้อนะครับผมทุกท่านนะครับผมเลขของหลวงตานะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมฝันโค้งสุดท้ายหลวงหลวงตา
อายุแปดสิบสามปี
อายุแปดสิบสามปี
ฝันกับฝันน้อยๆนึงดอก
อืม ตามนี้เลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผมย้ำหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเลขสูตรของหลวงตาก็อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับผมท่านผู้ชมถ้าอยากจับเองก็ลองจับดู
เลขศูนย์คือเลขเลขสมาธิ
คือเลข สมาธิเลขตัวหลักของหลวงตาเลยนะครับผมแต่หลวงตาจับให้เป็นเจ็ดหกสาม นะครับผมแล้วก็ศูนย์สองเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับท่านผู้ชมครับ
ออกเลขเล่าไปแล้วบอกเขาโหลด
ครับผมออก
เห็นลุง
ต่างประเทศไปแล้วนะครับอ่ะ
บอกบอกความฝันว่าหลวงปู่ฝันว่าได้ขึ้นเก็บบังฮูด
อืม
เป็นสูงฝันเห็นแม่นี่เลขสิสูง
ครับผม
บัดนี้แม่ก็มาเก็บเก็บบังฮูดแล้วบัดนี้
ครับไปเลยนะ เอฟซี
ออกมาก็มาซื้อเลขเล่าเก้าศูนย์ออกเก้าศูนย์
นะครับ
อ่ะ
อ่ะโค้งสุดท้ายหลวงตา
บัดนี้ เมื่อวานนี่มาเลขมันต้องยั่งคือเก่าซื้อหนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าอีก มันออกเลขเล่าแล้ว
อืม
บันบันมืออื่นเหรอหลวงตา
ครับผม
อ่ะมืออื่น กะหลวงปู่จับให้เด็กมันบ่ทันออกหลวงปู่นี่จับ ประตูเดียวเลยว่าเจ็ดหกสาม
หลวงตาเล่าเหรอ
เจ็ดหกสาม
ก็เจ็ดเก้าสามหมดตัว อ่า มันก็มีแค่นี้นี่โค้งสุดท้าย
อ่ะ โค้งสุดท้ายเนาะหลวงตาเนาะ
โค้งสุดท้าย
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
อ่ะโค้งสุดท้าย
ให้ญาติโยมเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อญาติโยมทั้งหลายทั้งแหล่หามีโชคมีลาภ
ครับผม ก็จะค่อยมาทำบุญนำกันเนาะหลวงตาเนาะเทพื้นเทหยังหลวงตาบาไว้
อันห้า อันห้าญาติโยมได้เงินได้ทองก็มาสร้างบุญนำหลวงปู่แน่พ่อหลวงปู่มาอยู่ไหม
ครับผม
มาอยู่ไหมหลวงปู่ก็บาไว้
ครับ
อยากจะเฮ็ดให้เพิ่นคือเฮาบาไว้บางที่ต่อไป มันสิถือเบิดปีก็ได้นะ
จ้าเขา
อืม
เออเพราะว่า
ก็เห็นให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นถูกใจเนาะ
เออ เออหามันแมนหลวงปู่ว่าแมนนะหลวงปู่เชื่อนะ
ครับผม
แมนหลวงแมนเลขไผก็สร้างหลวงปู่บอกญาติโยมหมดเลยในบ้านนี่ว่า
อืม
หมู่เจ้าขันอยากถือเลขเอาเลขสูตรนี้ไป
อืม
หมู่เจ้าลงทุนสามประตูสี่ประตูหมู่เจ้าก็ได้เงินใช้แล้ว
<laughs>
ดีกว่าหมู่เจ้าสิไปซื้อบ่ฮู้หลวงปู่ว่า
ครับ
ผู้ใดกับ หลวงปู่เขียนเลขสูตรให้ได้เด้อ
เออ
มื้อคืนนี่ แซวมื้อนี้ว่าโอ้ยบ่ได้เขียนให้หลวงปู่เขียนให้ได้เด้อตอนมาสวดมนต์เพิ่นว่า
ครับ
ผู้ใดก็มักเลขสูตรก็ถือกันตลอดทุกงวดเลย
อืม ครับผม
บ่ว่าแต่เลขลาวเลขเร็วถือกันหมด
<laughs>
เอาแล้วเนาะว่าเอาสาธุเด้อว่าให้มันเป็นอย่างเฮามาอยู่ใหม่แน่นะ
ครับผม
มาอยู่ใหม่ก็อยากให้ญาติโยมให้เขาได้แต่หยังขันแม่นเขานักเล่นเลขคือหลวงปู่อยู่อำเภอเดช
ครับ อืม
โอ้ย ลูกศิษย์หลวงปู่นี่ซื้อเทื่อละสี่หมื่นห้าหมื่น
อืม
อ่า หลวงปู่ก็เลย
ครับ
ก็เท่านี้ล่ะเลขวันนี้
ครับตอนนี้เนาะความฝันหลวงตาเนาะโค้งสุดท้ายครับผม
โค้งสุดท้ายเด้อ ไปบอกให้ฟัง
ครับผม
อัน ขันว่า งวดก่อนจำได้ได้แต่ว่าหลวงปู่ไปเที่ยวน่ะ
อืม
ไปเที่ยวไปขึ้นเขานะ
ครับผม
ไปขึ้นเขา
ถือว่าเลขสิสูง
เออขึ้นไปขึ้นเขาไปก็ไปนั่งนึงคนนี้ก็แนมไปเห็นเด็กอันสามหานะ
อืม
ปู่ว่า
แม่นแม่น
เออ
แม่นครับ
อ่าบ่ว่าจังซี่ก็บ่ได้ถ่ายไปไว้บ่
ไทยไปครับหลวงตา
ใช่
เออก็เปิดให้เขาเบิ่งถ่ายไว้หลวงปู่ก็จำบ่ได้มัน
ครับ
หลงได้ผู้เฒ่าเนาะ
แม่นครับผม
เออ ผู้เฒ่ามันหลงเป็นตัว
อ่ะตามนี้เนาะหลวงตาเนาะครับผมการนมัสการครับหลวงตาครับผม
จ้าเอาสำนั่นน่ะขอให้โชคดีเด้อบ่าวซัก
คร
ให้ร่ำให้รัวยให้เป็นเศรษฐีในบ้าน
บ
บ้านเฮ็ดเพิงแน่เนาะ
ครับผม
จ้า
เออรวยอยู่บ้านเฮ็ดเพิงแน่
ครับผม
สาธุค่ะ
บ้านหาหลวงปู่อยากสร้างนั่นสร้างนี่สิได้ไปหามาเป็นเจ้าภาพ
ครับผมนะครับหลวงตา
อ๋อ
หลวงปู่คงจะไปอยู่มันไหนอยากสร้างบ่ทันได้
ครับผม
เออ มาอยู่บ้านนี่ก็วางแผนไว้อยู่กะบ่ทันเว้าหลายบ่อยากปาก
ครับผม
ให้มันถือกับว่าคันได้เฮ็ด ลาดบ่หันแล้วก็
ครับผม
คิดว่า แต่บ้านนี้ก็เริ่มเริ่มซื้อเลขก็ได้
ครับ อืม
เริ่มซื้อเลขแล้ว เริ่มแตกตื่นแล้วมาเบิ่งดวงเบิ่งหยังก็หลวงปู่
อืม
เลขให้เด้อเด้อผู้ใดมากก็เลขเด้อเด้อ
อืม
มีคนใดเด้
ครับผม
แต่ว่าบ่พลาดดอก คิดว่าเลขวันนี้ครับแม่นหลวงปู่ให้
ครับผม
คันหลวงปู่เสียหายซื้อหลวงปู่เสียหายซื้อ เจ็ดหกสาม
อืม
เจ็ดหกสามหกแทนเก่าเจ็ด
ครับผม
เจ็ดเก้าสาม
อืม
ซื้อได้นี่นี่หลวงปู่คิดให้แค่นี้ ซื้อเจ็ดหกสามหรือเจ็ดเก้าสาม
ครับผม ครับผม
ถ้าถ้าบ่มีได้นี่